วันนี้พี่โอจะมาอธิบายถึงการจัดฟันแบบ Damon และ Damon Clear นะคะ ว่าคืออะไรเหมาะสมกับใครนะคะ
การจัดฟันแบบ Damon เป็นการจัดฟันแบบใหม่ค่ะ โดยใช้อุปกรณ์จัดฟันชนิด Self Ligating
ซึ่งมีคลิปล็อกลวดในตัวเอง จึงไม่ต้องใช้ยางดึงฟัน และผสานกับลวดชนิดพิเศษค่ะทำให้การเคลื่อนฟันรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องมาพบทันตแพทย์ทุกเดือน อุปกรณ์จัดฟันแบบ Damon เนี่ยมี สอง แบบ ก็คือการจัดฟันแบบ Damon Q สีโลหะ และการจัดฟันแบบ Damon Clear สีใสเหมือนฟันค่ะ การจัดฟันแบบ Damon ไม่ต้องใช้ยางดึงฟัน และระยะเวลาในการจัดฟันแบบ Damon จะเร็วกว่าการจัดฟันแบบอื่น โดยระยะเวลาคร่าวๆจะอยู่ที่ประมาณปีถึงปีครึ่ง ขึ้นอยู่กับสภาพฟันของคนไข้ค่ะ เครื่องมือการจัดฟันใสสบายขึ้นนะคะแล้วเจ็บน้อยกว่า เนื่องจากเทคโนโลยีของการจัดฟันแบบ Damon จะเคลื่อนฟันด้วยแรงที่เบาและนุ่มนวลทำให้เจ็บน้อยกว่าการจัดฟันแบบอื่น การทำความสะอาดที่ง่ายขึ้น เนื่องจากอุปกรณ์จัดฟันแบบ Damon ถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กทำให้คนไข้ดูแลทำความสะอาดได้ง่าย และอุปกรณ์จัดฟันแบบ Damon ไม่มียางรัด จึงลดการสะสมของคราบพลัคและเศษอาหารค่ะ การจัดฟันแบบ Damon เป็นการจัดฟันแบบเร่งรัด เหมาะสมกับคนรุ่นใหม่ทุกเพศทุกวัย เพราะการจัดฟันแบบ Damon ลดโอกาสการเกิดฟันผุและเหงือกอักเสบ รวมถึงใครที่ไม่อยากเสียเวลามาพบทันตแพทย์บ่อยๆ การจัดฟันด้วยวิธีนี้เป็นอีกทางเลือกค่ะ ถ้าใครสนใจจัดฟันแบบ Damon สามารถติดต่อกับทางคลินิกได้ทุกช่องทางเลยนะคะ สวัสดีค่ะ